ครับสวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ก็เป็นการเดินทางครั้งแรกของผมนะโดย เครื่องบินนะฮะจะเข้ากรุงเทพนะฮะวันนี้ก็มารีวิวเนาะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะ เช็ครถก่อน เราจะเดินทางไปกรุงเทพโดยสายการบิน ซึ่งเป็นครั้งแรกในการนั่งเครื่องบินนะฮะ เรามาดูกันว่าเป็นยังไง เราขึ้นเครื่องที่สนามบินสกลนครนะฮะ
รอด้านหน้าอาคารค่ะ ขออภัยในความไม่สะดวกและขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือ โปรดทราบ เนื่องด้วยสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด-19 ท่าอากาศยานสกลนครขอสงวนสิทธิ์ในการเข้าออกอาคารสำหรับผู้โดยสารและเจ้าหน้าที่ ท่านที่มารับส่งผู้โดยสารกรุณารอด้านหน้าอาคารค่ะ
ครับเข้ามาแล้วนะฮะ
เป็นไปตามแผน
อ๋อแอร์เอเชีย มาที่ตัวฮะ
ป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 และปฏิบัติตามนโยบาย
ครับสวัสดีครับ
ท่าอากาศยาน
อันนี้แอร์เอเชียเนาะ
ขอความร่วมมือผู้โดยสารทุกท่าน
ผมเดินทางรอบ 10 โมงเช้า
เพื่อลงทะเบียน
ซื้อตั๋วหรือยังครับ
ซื้อแล้วฮะนี่ฮะ
เช็คอินเหรอครับ เช็คอินเคาน์เตอร์ด้านนู้นนะคะ
ผมจองทางเน็ตนะ
ค่ะเดี๋ยวยื่นเช็คอินรับตั๋วด้านนู้นเลยค่ะ
ครับผม
เพื่อเป็นการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 และปฏิบัติตามนโยบายของทางภาครัฐ ท่าอากาศยานสกลนครขอความร่วมมือผู้โดยสารทุกท่าน
แจ้งก่อนเลยค่ะ
เพื่อลงทะเบียน
เดินทางครั้งแรก ทำยังไงบ้างครับต้องยังไงบ้าง
เดี๋ยวต้องรับบัตรขึ้นเครื่องก่อนนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวเช็คอินให้รับบัตรขึ้นเครื่องก่อนค่ะ
ผมจองตั๋วไปกลับทีนี้ได้ยินข่าวว่าตั๋วเขาเลื่อนใช่ไหมฮะเลื่อนการเดินทาง
เดินทางวันไหนนะคะ
เดินทางวันที่24แต่ขากลับเนี่ยผม วันที่29
กลับวันที่
วันที่27ผมจองไปวันที่27
อ๋อ27ไฟยกเลิก วันที่27เที่ยวบินยกเลิกค่ะจะเหลือเป็นวันที่29ค่ะผู้โดยสาร สะดวกเดินทางกลับเป็นวันที่29ไหมคะ
อ๋อ แต่ถ้าคืนตั๋วได้ไหมหรือว่ายังไงเนี่ย
เดี๋ยวดูให้แป๊บนึงนะคะ
สัมภาระถือขึ้นเครื่องมีเป็นใบไหนบ้างคะ
อันนี้เดียวฮะ หิ้วได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
ท่าอากาศยานสกลนครขอความร่วมมือผู้โดยสารทุกท่านกรุณาสแกน QR Code เพื่อลงทะเบียนบัตร
นี้อันนี้จะเป็นขากลับจากดอนเมืองมาสกลนครจะเป็นไฟล์บินถูกยกเลิกนะคะ อันนี้คือจะต้อง มีสองกรณีที่เราจะทำให้ได้ก็คือทำเป็นเครดิต เครดิตก็คือเก็บวงเงินไว้ใช้ซื้อเที่ยวบินถัดไป หรือเลื่อนเที่ยวบินออกไปค่ะ ได้ไม่เกิน 30 กันยา โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายแบบ unlimited ผู้โดยสารจะเลื่อนไปวันไหนก็ได้ภายใน
ครับผม
30 กันยา
อ๋อเหรอฮะ
ถ้าสมมติจะเดินทางก็เลื่อนกลับมาวันที่จะเดินทางก็ได้
งั้นเอาวันที่29แล้วกันฮะ
เป็นวันที่ 29 นะคะ
เปลี่ยนเป็นกลับจากดอนเมืองมาสกลวันที่29นะคะ
ครับผม ครับใช่ครับเป็นเที่ยวไหนครับ29วันไหนฮะ ช่วงเวลา
จะเป็นเวลาเดิมค่ะ 8 โมงครึ่ง
ค่ะ
8 โมงครึ่ง
ถึงสกล 9 โมง 45ค่ะ
ครับผม
แต่ถ้าวันที่ 29 ผู้โดยสารไม่สะดวกเดินทางก็สามารถเลื่อนออกไปอีกได้นะคะ แต่ว่าจะต้องเป็นเส้นทางดอนเมืองสกลนครเท่านั้นนะคะ
ครับผม ครับผม
ค่ะ อันนี้เดี๋ยวยังไงติดต่อเลื่อนไฟที่ห้องจำหน่ายตั๋วด้านนั้นนะคะ
เลื่อนไฟใช่ไหมฮะ
ค่ะ ห้องจำหน่ายตั๋วสีแดงด้านนั้นนะคะ แต่อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับค่ะวันนี้
ครับผม
ก็ถ้าติดต่อเสร็จแล้วก็เข้าเกตฝั่งด้านขวา
ได้ครับ
ค่ะ
ครับอ่ะ ตอนนี้ก็ มาติดต่อได้ตั๋วแล้วฮะ แต่เลื่อนไฟฮะ เลื่อนไฟ ครับผม ขอเลื่อนเป็นวันที่29ครับผมขากลับ
ค่ะ
พอดีเที่ยววันที่27เขายกเลิกนะฮะก็เป็นวันที่29เดินทางวันที่29แทน
ท่าอากาศยานสกลนคร ขอความร่วมมือผู้โดยสารทุกท่าน กรุณาสแกน QR Code เพื่อร่วมมือผู้โดยสารทุกท่าน กรุณาสแกน QR Code เพื่อลงทะเบียนและเข้าไปท่าอากาศ และลงทะเบียนในสมุดรายชื่อก่อนเข้าและออกอาคารผู้โดยสาร พร้อมทั้งสวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่าง และหมั่นล้างมือด้วยความปรารถนาดีจากท่าอากาศยานสกลนคร
เรียบร้อยค่ะ อันนี้บัตรขึ้นเครื่องวันนี้ ก็อันนี้เป็นข้อมูลใหม่ค่ะ เดินทางดอนเมืองสกลนครวันที่29เดือน4นะคะ รอบ8นาฬิกา30นาทีค่ะเรียบร้อยค่ะ
ครับ ตอนที่เดินทางกลับก็คือเอาตัวนี้ยื่นได้เลยใช่ไหมฮะ
ยื่นบัตรประชาชนค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น booking number ค่ะ หมายเลขการจองเป็นข้อมูลการเดินทางค่ะ
ครับไปติดต่อที่แอร์เอเชียที่กรุงเทพอีกทีหนึง
ใช่ค่ะ เช็คอินก่อนเดินทางอย่างน้อย1ชั่วโมงนะคะ
ครับผม
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ เราเดินทางครับตอนนี้ ตอนนี้ก็ได้ตั๋วมาแล้วฮะ ขาไปขากลับเดิมที่จองไว้วันที่ ขากลับเป็นวันที่27เนาะ จะมีเที่ยววันที่27แต่ว่าตอนนี้เขายกเลิกไฟล์ก็ ขอเลื่อนเป็นวันที่29นะ29แต่ถ้าขอคืนไม่ได้เงินคืนครับ เหมือนกับว่าเขาให้เครดิตเราภายในกี่เดือนไม่รู้ นะว่าคุณต้องบินนะภายใน ระยะกินถ้าไม่เดือนก็คือฟรีไปเลยก็เลยแอดก็เลยขอเลื่อนเป็นวันที่29เพราะว่าเงินขอคืนไม่ได้นะครับ แต่ว่าต้องเดินทางกลับวันที่29นะครับจากวันที่27นะครับ แต่ขาไปก็ยังตรงเวลาอยู่นะครับ นี่คือประสบการณ์ครั้งแรกนะก็คงไม่ยุ่งยากอะไรเนาะ ก็คงเข้าไปแล้วก็รอ ที่ช่อง3เห็นบอกนั่งรอที่ช่อง3แล้วก็ รอขึ้นเครื่องนะครับรอบ10 โมงนะครับ ก็ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดครับแล้วก็ไม่ยุ่งยากเนาะ ขอบคุณกำลังใจครับขอบคุณทุกคนครับขอกำลังใจมานาสตอรี่สวัสดีครับ สู้ๆนะครับ